ทุกท่านตอนนี้เฮามา อยู่ภูสะเหล้าเนาะอีกตอนหนึ่งก็แล้วกันนะท่านมื้อนี้เฮาพาคณะทีมงานเฮา มาเลาะมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาสักการะบูชา เนาะ เมาแต่อันนั้น โซกันหยอกกันลืมถ่ายรูปเนาะ ต้องถ่ายรูปไว้หลายๆเด้
เดี๋ยวก็ไทยร่วมกันได้สี่
ต้อง
ถ่ายสี่ มันจะบูเฮามาสี่
อายมาสี่
ได้หรือว่า <laughs> ได้แนวเหรียญหรือว่า ว่ากันกระสุนเนาะ
กันแดดในช่วงมันยังแดด
ต่างประเทศก็มาหลาย มาเที่ยวกัน
ได้
นักมาเชื่อก่อน
แน่
แม่สาวน้อย <laughs> แม่ แม่สาวน้อยบ่หยอกกล่องอยู่เว้ย
คิดอะไรอยู่คุณน่ะคิดอะไรอยู่
<laughs>
ว่ามันเขาดิ
แม่สาวน้อยบ่หยอกกล่องอยู่เว้ยวะ
อาจารย์ให้ยืนมีจักบาทได้ไหมแต่ผมหันไปใส่เงิน
เอาใจจัดไปจัด ยืนโหลดครับบ่เป็นหยัง
นั่งก็ได้
เออ
เดี๋ยวถ่ายรูปได้